เป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่ได้ร่วมงาน
บ้านเราบ้านเรา
เออสามสองตอนนี้เป็นไงบ้างละคร
ครับผมละครนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ที่ที่รู้สึกดีมากๆกับ feedback ที่กลับมานะฮะกับถึงร้ายก็รักนะฮะก็มีคนพูดถึงเยอะ ซึ่งดีใจครับดีใจมากๆกับกับการลงลงแรงและความตั้งใจที่ที่ได้ทำกับละครตรงนี้ไป
แล้วเป็นไงเรื่องเล่นร้ายครั้งแรกแล้วเป็นไง
ถูกต้องครับ
ตอนนี้แต่เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ร้ายเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ผมว่ามันก็ร้ายแล้วนะ <laughs> เพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าทำไมร้ายเร็วจังอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบบว่าเราก็ ก็อยากให้เข้าใจกันเนาะว่ามันเป็นบทละครนะ <laughs> แล้วอยากให้เข้าใจกันว่าจริงๆแล้วตุ้ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งแบบว่าก็ฮาๆขำๆกันอยู่อย่างเงี้ยแหละแต่ก็คือ ผมก็ดีใจนะ ถ้าทุกคนรู้สึกอินอะไรเงี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมรู้สึกอิน
แล้วไม่กลัวมันจะติดกับเราไปตลอดนะ
อ๋อถ้าติดก็ดีครับจะได้มีงานเรื่อยๆฮะ
character นี้จะติด แล้วมันมีละครเรื่องไหนที่ยังถ่ายอยู่ไหม
อ๋อ ตอนนี้มีครับ ตอนนี้มีละครหลังจากที่ถ่ายถึงร้ายก็รักเสร็จไปก็ ตอนนี้มารับใช้ทีวีซีนครับ กับกับโบตันกลีบสุดท้ายครับ อันนี้ก็เป็นพลิกบทบาทอีกแล้วก็เป็นอะไรที่ เจียมตัวเจียมตัวนะฮะ ยอมยอมยอมแล้วก็ยอมเล่นคู่กับบอยครับ ซึ่งมีพี่อ้ำและพี่แอฟคู่กันนะฮะ มีพี่ตั๊กกับพี่โออีกคู่หนึ่งแล้วก็มีสามคู่ด้วยกันนะครับ ส่วนผมก็คู่กับบอยก็เป็นอะไรที่ยอม ซึ่งก็ต่างตัวเองเช่นนั้นเช่นกัน แล้วก็ต่างกับละครที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ด้วย
คนละเรื่องเลย
ใช่ น่าจะ on air ไล่ๆกันก็จะได้เห็น การเปลี่ยนสีของตุ้ยเฉกเช่นกิ้งก่ากันเลยทีเดียวนะฮะ
แฟนคลับเราว่าไงว่าเราเล่นลายๆ
โอ้ ก็ happy ครับ happy พอสมควรอย่างที่บอกว่าเอ่อเขาจะคอยรอดูว่าผลงานตุ้ยจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรเงี้ยเขาก็รอดูอยู่เขาไม่ได้ว่าจะมา anti กับการที่ตุ้ยมานั่งเล่นเป็นบทร้ายบทโกงอะไรเงี้ย ซึ่งอะไรก็ได้แค่มันแปลกใหม่ผมก็มั่นใจว่าเขาคงจะไม่เบื่อกันด้วย ถ้าเขาได้ดูอะไรใหม่ๆตลอดเวลา
สมกับชื่อละครเลยถึงไรอะไร
ถึงร้ายก็รักครับ ถูกต้องครับผม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
รอสักครู่นะคะ
ตุ้ยเข้าไปลูกประกบ
สอง โทษนะคะคนละข้าง
ถือถือเฉยๆ
จริงๆไม่เอา เอามาช่วยกันผลิตภัณฑ์
ได้แล้ว เป็นไรไม่เป็นไร
มากครับครับมากครับครับ
ขอละขอละอย่าถ่ายกับตุ้ย ไม่หรอก ตุ้ยกับบอยใช่ไหมทั้งทั้งคู่นะคะ ไปทางนู้นแล้วถ่ายดีมากไปละ